สวัสดีครับก็วันนี้ก็จะมาก็รู้ๆกันอยู่นะวันนี้วันที่10นะครับล็อกอินรับกิจกรรมฟรีและยืมทํากันนะเพราะวันนี้วันที่10แล้วก็อย่าลืมทํากันก็แค่เอาเอตาอันเชิญไปแลกนะนี่คือกิจกรรมที่เราจะทําครับรอเลี้ยวนะได้บัตรส่วนลดแล้วก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยได้นะครับรอเลี้ยวก็มาแล้วก็นี่มีบัตรส่วนลดเห็นปะ อันนี้มีแบบลดได้100คูปองอันนี้บัตรเก่านะครับเหลือ20่สิวันส่วนบัตรใหม่ก็จะเป็นบัตรลดราคา t ทรเวลลิงแดนเซ r ร์รอเรียลนะเทรเวลลิงอะเทรเวลลิงออก Access ไม่ตรงสำเนียงเนะี่ยก็เติมไปก็ประมาณนี้นะสวยตัน สวยงามมากเป็นสก,กินคอลแลบกับ HOK OK นะครับเป็นเกมต้นฉบับของ Rv นะจะเป็นกิจจะเป็นสก,กินคอสโอเวอร์กันนะครับของสองจักรวาลน,นะก็ได้กรอบโปรไฟล์นะทวิลลิ่งแดนเซอร์นะครับก็จับจ่ายใช้สอยได้ดูทีซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างน่าจะเปลี่ยนเยอะไหมไม่น่าจะเปลี่ยนเยอะครับเดี๋ยวร like Bright Light Shining Just today The the Moon and นี่นะนักเต้นสุดนุ่มนวนและสง่าง,งามนะเอฟเฟกต์ตะกีตล์นักเต้นเอฟเฟกต์เสียงครึ่งดนตรีโบราณนะครับเสียงพูดอ่อนโยนและสง่าง,งามนะพื้นหลังอันอลังการก่อสร้างก็เป็นพื้นหลังของประเทศจีนนะแอนิเมชันหรูหราและสูงส่งขนาดนั้นเลย เอฟเฟกต์วาร์ปน่าจะมีทุกตัวนะที่คอสโอเวอร์กับเหตุโอเคนะกรอบโปรไฟล์ทุกพิเศษก็ประมาณนี้ก็ไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าผมว่าผมได้เอาลอเลียวไปโลมแน่เลย มีมีมีกันเวทสองชิ้นก็ได้ครับตอนนี้ ไม,มไ,มมไม่เติมมันเองเขามาเติม Defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. <laughs> defeated Dark Slayer has Her been song. defeated it can be heard from miles away Your may fade, but I will not stop. Your tower has been destroyed. เงียบผมไม่ได้มีเสียงครับไม่ได้พูดครับกำลังเร่นกคุณพ่ออยู่ You have been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. เป็น,นการรีวิวคลิปที่โคตรจะไม่สบอารมณ์เลยไม่โอเคครับ คิดทุงภาพรอเรเียลรูมครับประมาณนี้แหละ Defeated. The colors may fade. An but enemy time has does been defeated. Stop. An ally has been defeated. <laughs> enemy, double kill. enemy triple kill. Enemy quad kill. <laughs> Your tower has been destroyed. นางยัยเฟรนของขึ้นแล้วจะตายก็ไม่ตาย destroyed An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Rồi Từng... yêu trả BIDEN <smart noise> จบครับเราตายเลยน่าจะจบใจครับตึงๆครับ S11 นะ อเลสเตอร์นี่ล็อกไปสิบสามตัวแล้วแวนตีแรงมากก็แตกสองทางนะระดสแคมได้ครับฟเฟรน,นเนะฟรนตึงๆเฟรนดอกวึดฟเฟรน phải có con cao thủ này nhưng mà, Mình từng mình lên. Ta này mình từng mình nào. chụp mấy luôn có nguồn mày kinh โจเกอร์บวกยับเลยโอ้โหนัวจังเฟรนเออฟเฟรนโน่หนึ่งนะ,ฟะเฟรนสสกินใหม่เดี๋ยวเราก็จะเล่นนะครับคือสกินใหม่คือตัวใหญ่มากตัวคือแบบบิ๊กไซส์บิ๊ก ก,กันที่สวยงามนะก็ประมาณนี้นะับประมาณนี้นะ,ะสำหรับสกินลอเรียวที่เล,ล,นล่นโลหัโหลต้นเกมสู้ไม่ได้เลยครับแต่ข้อดีของเราคือเรามีการเวทสองชิ้นนะแบนฝ่ายของข้า,ขาออก็ออกเวทด้วยครับออกเวทล้วนเลยสเวนทันเดอร์อะไรเอ่ยเนี่ย เอพีเพิ่งได้กแกลออกา้านะการเงินอยู่ที่14 9 7งนะสพันเกา็อะสร้างความเสียหายอยู่ที่ 23. ่ปรเับความเสียหายอยู่ที่14.8เปนะครับต้องขอบคุณแคลรี่นะแคลรี่ก็เล่นดีเลยถึงต้นเกมเราจะเราจะเล่นไม่ดีเองก็เถอะก็สกินสวยครับเจอเราเรียไฟของข้ามันนะไม่ๆมๆๆมมผมจะปิดคลิปก็สกอร์ก็ประมาณนี้นะครับ สี่หกสิบสองนะประมาณนี้ดาเมจก็สร้างไว้2 1่สกนะก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตานี้ผมเน้นจ่ายเนยะผมไม่ค่อยไปกันนัวกับเขาอะรอเลี้ยวฝ่ายตรงข้ามเขาเก่งนะครับผมยังฝึกได้ไม่ท่องเขาเลย Just like today. The bright lights and the shining today theright the like Moon and ก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะสกินลอเรียวนะครับเป็นสกินคอสโอเวอร์จากฮิตโอเคนะระดับอันติเมตนะครับเทวิลลิงแดนเซอร์นะของฉบับฮิโอเคก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าคุณจะตกมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ ก็ประมาณนี้นะก็ชอบกดไลค์แชร์กดซับสไคร้จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันก็ติดตามไว้เยอะๆกดไลค์เยอะกดถูกใจเยอะนะครับก็จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะส่วนลอเรียผมว่าสําหรับในใจผมหรอผ่านเอฟเฟกต์สกิลสวยแต่กังวลเรื่องแพทหน้าที่จะโดนเนอร์ผมไม่แน่ใจว่าถูกเอา ถ้าเอาอมาตัท่าสองออกไหมถ้าเอาอมาตัท่าสองออกนี่คือซิกเนเจอร์ลอเรียวจะหายไปเลยครับก็ไว้เจอกันนะเจเน่ปัดน,นี้อย่าลืมเติมก็ล่ะมีส่วนลดอยู่นะลดเหลือ6 9 9คูปองนะถูกปะถูกดีถ้าเจอกัน